คือสำหรับครูครูไม่ได้มองให้นักแสดงเห็นว่ามันคือลัทธิ เพราะว่าตัวละครเขาก็ไม่ได้เชื่อว่ามันคือลัทธิ เขาเชื่อว่าความจริง
แผลนี่มันเป็นคนทำใช่ไหมเอง มันอยู่ไหนไอ้แก่นั้นมันอยู่ไหน
บ้านเช่าบูชายัญมีกระแส แรงปังมากว่า acting มันดี
ทำหน้าเพยพยองกันเลย
<laughs> ไม่อย่าพยองกันสุดฤทธิ์
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าครูใช้วิธีการเวิร์กช็อปกับนักแสดงยังไงบ้างที่ทำให้ acting บ้านเช่าบูชายัญมันเลิศขนาดนี้
พูดถึงเวิร์กช็อปก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะแม่
ต้องบอกว่า ครูเนี่ยจะเป็นนำเวิร์กช็อปเนาะแล้วครูลูกแก้วเนี่ยไปเป็น head ในการออกกอง เวลาหนังมันออกมาดีเนี่ยมันต้องใช้2องค์ประกอบนี้ร่วมกันถ้าพูดถึงเวิร์กช็อปก่อนแล้วกันเวิร์กช็อปที่ครูใช้ก็คือแน่นอนค่ะของโรงเรียนเราค่ะ signature คืออะไรคะ Emo Flow ค่ะ คือการทำให้เขาได้ปู character คือตอนนั้นน่ะเวียยังไม่มีลูกเนาะ
อืม
แต่ในเรื่องเนี้ย ตัวละครอ่ะพ่อเนี่ยมันรักลูกมากๆอ่ะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้คนหนึ่งคนที่ไม่มีลูกอ่ะเข้าไปสู่หัวใจของความเป็นพ่อให้ได้
อืม
นะคะส่วนมิวก็เหมือนกันมิวเนี่ยจะต้องพาเขาไปสู่ความเป็นแม่เนี่ยไม่ยากอยู่แล้วเพราะมิวมีความเป็นแม่แล้ว แต่ชีวิตมิวมันคือมีความรักที่เซนก่อดีลูกก่อน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่ง
อืม
สามีตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกต่อไปคนที่เรารักเปลี่ยนไปแล้วใครบางคนกำลังจะทำร้ายลูกคุณวันนี้เราพามิวไปสู่บทจงอาง หวงไข่ วันหนึ่งที่ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องลูกของเขา มันจะเป็นแบบไหนฉะนั้นเราเลยทำ
อืม
back story กับสองคนนี้เยอะแล้วก็กับเด็ก
ใช่
กับเด็กว่าคุณลูกแก้วว่าไปคุณลูกแก้วก็ร่วมในการทำเวิร์กช็อปด้วยกับครู
จริงๆต้องขอชื่นชม casting ก่อนเลือกน้องๆมาดีมากน้องๆมีความรักการแสดงแล้วก็ที่เราเอามาเวิร์กช็อปก็คือสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก
ทำงานง่าย
ได้ทำการ improvise วันหนึ่งของครอบครัวนี้มันจะเป็นยังไงเขาดำรงชีวิตด้วยกันยังไง
ใช่ เด็กสองคนนี้ฟ้าประทานมาก
อืม
แทบไม่ต้องทำอะไรมากคือ
อืม
ให้ความเข้าใจเขาสะกิดต่อมอารมณ์ปุ๊บเด็กเด็กเข้าไปอัตโนมัติเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งเวลาที่เราเตรียมเวิร์กช็อปกันเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาพาตัวเองไปสู่สภาวะพวกอารมณ์ extreme ทั้งหลาย
อืม
เพื่อให้เขารู้ก่อนว่าคลังอารมณ์ของเขามันมีอะไรบ้างพอไปถึงหน้ากองอ่ะครูถามคุณลูกแก้วอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าจะให้ในฉากแบบ extreme เลย
อืม
ของมิวอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะครูลูกแก้วเตรียมอะไรก่อนที่จะให้น้องมิวกระโดดเข้าไปเล่น
ตอนแรกก็อธิบายก่อนซีนก่อนหน้าเจอสิ่งนี้เราผ่านตรงนี้มาแล้วนะปลายทางที่เราต้องการคือแบบนี้งั้นเดี๋ยวเรามาจินตนาการกันก็
อืม
พาจินตนาการคือบางอัน มิวจินตนาการเองก็มี
อืม
และบางอันคือพอมันทำไปหลายๆ take แล้วพอมาสักประมาณ
อืม
take 3 take 4มันเริ่มช้ำแล้ว
ค่ะ
เราก็เริ่มช่วยบิวอันอื่นหรือช่วยแทนค่าด้วยสิ่งอื่นที่จะทำให้
อืม
refill อารมณ์ได้เท่าเดิม ความน่ากองสำหรับครูอะความยากมันคือการประติดประต่ออารมณ์ เพราะว่าการถ่ายหนังอะมันไม่ได้เรียง 1 2 3 4 บางทีก็คือ เราเริ่มถ่ายจากที่บ้านก่อน ดังนั้นที่บ้านมันก็จะมีซีน extreme แบบยากที่สุดเลือดสาดกันมาเลย ซึ่งตัวเราเองก็ต้องมานั่งไล่ beat กับทางผู้กำกับว่าโอเคตอนนี้มันคือจังหวะไหนละความกลัวมันเบอร์ไหนต่อเนื่องมาจากตรงไหนบ้าง ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องมาคุยกับผู้กำกับ แล้วก็คุยกับนักแสดงช่วย prep ช่วยพาจินตนาการหนังประเภทอย่างอื่นอ่ะมันจะไม่ extreme ทุกซีน แต่หนังผีอ่ะมันคือทุกซีนคืออารมณ์เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตาย
อืม
ความเป็นหนังผีแปลว่ามันต้องมีคนตายหรือมันมีเรื่องราวระดับชีวิต ดังนั้นการที่จะต้องบิวมันก็จะ
อืม
extreme แต่มันก็สุดดีนะมันก็สนุกดีโอ้ยซีนที่ภูมิใจในฐานะ acting coach จริงๆมีหลายซีนมาก อย่างพี่เวียงเนี่ยก็เล่นละเอียดมากๆเลยนะ ถ้าเกิดสังเกตการแสดงของเขาว่ามันจะแบบน้อยแต่มาก
อืม
ของพี่มิวเนี่ยก็มีหลายซีนที่กระตุกต่อม drama ของเรา เราชอบซีนที่ พี่มิวอยู่ที่โรงแรมกับลูก แล้วก็ถามลูกว่าเฮ้ย
อืม
ลูกหลุดมาว่าจะต้องไปช่วยป๋าแล้วพี่มิวถามว่าช่วยอะไรช่วยอะไรช่วยอะไรแล้วเสร็จแล้วแบบ เขาก็เห็นลูกที่แบบไม่ยอมพูดอะจนเขาแบบยอมแพ้แล้วดึงลูกมากอดอะ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าอันนั้นคือ take แรกคือมันดีตั้งแต่ take แรกแล้วเราก็ทำอีกสัก2 take แล้วก็พี่จีมา take แรกเหอะ
อืม
มันมีความพิเศษ ที่มันเป็นการมี emotional กลางซีน
อืมอืม
คือตอนแรกมันต้องอยากให้ลูกตอบก่อนแต่พอ จุดหนึ่งที่มันยอมอ่ะมันสงสารลูกอ่ะมันพิเศษมากๆในซีนนั้น
มันสงสาร อืม คือมิวพอเขาเล่นแล้วเขาจริงอ่ะพอนักแสดงที่เล่นแล้วจริงเนี่ย มันจะเจอจังหวะที่ใช่เสมออะ
อืมอืม
มันจะไม่ก่อนมันจะไม่หลังมันจะไม่น้อยไปแล้วดึงเข้ามาหรือมากไปแล้วไม่ดึงสักทีมันจะพอดีอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วเราจะสัมผัสได้ถึงคนเป็นแม่จริงๆอืม
ความน่าสนใจของเรื่องนี้หนึ่งก็คือเป็นหนังผีไทยฟอร์มใหญ่ที่คนรอมานานมากๆแล้วก็
จากผู้สร้าง
จากผู้สร้างลดาแลนด์แล้วเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ซึ่งเขาก็ยังคง
<chuckles> หนังผีอสังหา
เขายังคงความหนังผีแล้วก็ยังคงความเป็นครอบครัว
อืม
ซึ่งนอกจากความกลัวผีความลัทธิอะไรต่างๆแล้วเรายังได้ความรู้สึกถึงความ drama ของความครอบครัวอยู่ด้วยนะ
หนังที่ไม่ว่าจะเป็นหนังผีหนัง drama มันมีโอกาสที่ทำให้เรา reflect ตัวเองนะ
อืม
เป็นฉันฉันจะทำยังไง ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนที่ฉันรักฉันจะทำยังไง
อืม
ถูกไหมคะมันจะทำให้เราได้กลับมาถามตัวเองได้เยอะมากเลยค่ะแล้วสำคัญที่สุดก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่หลายคนรอเพราะว่าอย่างที่บอกพี่จิมเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ผีทั้งหลายตั้งแต่ลัดดาแลนด์แล้วการกลับมาของหนังฟอร์มใหญ่หนังผีแบบเนี้ยมัน มันจริงมันดีมันเลิศมากๆ สนุกมากๆหลายคนไปดูแล้วเขาก็แบบ happy ดีดากันไปใช่ไหมฉะนั้นก็เลยอยากให้ไปดูกันนะคะ
ชื่นชม
ดูแล้วก็มา reflect แล้วดูแค่เข้าไปดูการแสดง ของนักแสดงอ่ะก็เพลิดเพลินแล้ว
อืม จริง
ผ่านบทที่ดีเยี่ยมผ่านกำกับการกำกับที่ดีเยี่ยมไปดูเถอะค่ะนะจ๊ะ